ขอตอบคำถามคนไข้นะครับที่สอบถามมาว่ารักษาสาร ฉีดเป็นสารแปลกปลอมที่ฉีดมาแล้วก็ที่บอกว่าการทำแบบ1รอบก็คือว่ายกหนังขึ้นมาคุมนะครับกับการฝังลงไปในแกนก่อนฝังหลังเต่าก่อนแล้วก็ยกขึ้นมา เขาถามว่ามีบางคนบอกว่าความสั้นความยาวเนี่ยมันจะต่างกันไหมนะครับแบบไหนสั้นยาวต่างกันนะครับในแง่ของหนังในแง่ของความสั้นยาวเนี่ยขึ้นกับหนังที่เราเอามาใช้นะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าฉีดสารมาประมาณสัก3นิ้ว เราตัดออกไป3นิ้วนะครับเราเอาหนังมาแทน3นิ้ว นะครับเพราะฉะนั้นความยาวจะเท่าเดิมไม่ว่าจะทำแบบฝังเพราะว่าฝังปุ๊บเราก็เอาแกนลงไปแล้วเราก็หนังฝัง นะครับ ผ่านไปสัก 3-6 เดือนแล้วก็กรีดยกขึ้นมันก็3นิ้วเท่าเดิมหรือว่าการที่เราตัดแล้วก็ตัดหนังชิ้นนั้นแหละครับแล้วก็ยกขึ้นมาโดยมีเส้นเลือดวิ่งมาเลี้ยงแล้วก็เข้าไปคลุม ก็3นิ้วเท่าเดิมเพราะฉะนั้นจะตอบคำถามว่า ในการทำแบบ1รอบหรือ2รอบ ความยาวของแกนไม่ต่างกันเลยเพราะว่ามันคือเนื้อชิ้นเดียวกัน นะครับมันความต่างกันมันอยู่แค่ว่าเส้นเลือดเนี่ย มันมีเส้นเลือดเลี้ยงถ้ามันมีเส้นเลือดเลี้ยงตรงกลาง หนังเราก็ทำรอบเดียว ถ้าสารมันลงไปถึงไข่ละเส้นเลือดมันถูกไอ้พวกสารนั้นมันครอบคลุมไปหมดละเราก็ต้องทำแบบฝังเพื่อให้เส้นเลือดมันวิ่งมาสองข้าง นะครับเป็นเหมือนฝังหลังเต่าหรือเป็นเหมือนสะพานนะครับเท่านั้นเองครับความยาวไม่ต่างกัน